นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมันติติ บัดนี้พากันตั้งใจ ฟังพระธรรมเทศนา เรื่องการสร้างสมอบรม คุณงามความดี สร้างบุญบารมีของตนเองให้แก่กล้า เพื่อจะได้สามารถ ชำระละกิเลส ที่อันเป็นเหตุทำให้เกิดทุกข์อยู่ทั่วโลกนี้ แค่ตัวของเรานั้นก็ดีทุกท่านทุกคน ทั้งพระภิกษุก็ดีหรืออุบาสกอุบาสิกา พวกเราท่านทั้งหลายผู้ใฝ่ใจในธรรม เพื่อจะนำชีวิตของตนเอง ดำเนินไปในทางที่ถูกต้อง เพื่อความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ คนที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ต้องเป็นคนที่สร้างสมอบรมคุณงามความดี มาหลายภพหลายชาติแล้ว อบรมคุณงามความดีมา แต่บางท่านบางบุคคลอาจจะได้เกิดมาหลายชาติได้เป็นมนุษย์ บางคนก็จะยังเพิ่งมาเกิดใหม่ อันนั้นเขาก็ยังอยู่ไกล ที่เราเห็นคนทั้งหลายอยู่ในโลกนี้ มีทั้งคนดีและคนไม่ดี เลื่อมล้ำต่ำสูงต่างกัน เราก็จะเห็นอย่างนั้น แม้การจริยามารยาทก็เหมือนกัน ว่าผิดแตกแตกต่างกันให้ร่ำรวยมั่งมีหรือทุกข์จน ก็ต่างกัน รูปร่างกาย ก็ดีเป็นกายเป็นมนุษย์แต่ก็ หน้าตาก็ไม่ค่อยเหมือนกัน เราก็จะเห็นว่าโอ้อันนี้ เป็นเรื่องกรรม ที่นำให้สัตว์โลกมาเกิด ที่ว่า เมื่อเราได้มาเกิดเป็นมนุษย์ แม้แต่เลื่อมล้ำต่ำสูง ร่ำรวยมั่งมีทุกข์จนสวยสดงดงามและขี้เหร่อย่างไรก็ตาม แต่ว่าเราได้มาเกิดเป็นมนุษย์ เป็นผู้มีจิต สูงกว่าสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย ความมุ่งหมายของความตั้งใจของพวกเรานั้น เราพากันมาปฏิบัติ ในวันพระวันโกนก็ดีหรือวันต่างๆที่เราอยากจะสร้างคุณงามความดีเพื่อพัฒนาตนเองนั้น ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปทุกภพทุกชาติ จนสามารถที่จะชำระกิเลส ความโลภความโกรธความหลงให้หมดสิ้นจากดวงใจ นั่นล่ะจุดหมายปลายทางที่เราตั้งเอาไว้ ฉะนั้นทุกท่านทุกคนคนเกิดขึ้นมาแล้ว เกิดขึ้นมาในโลกนี้ไม่มีใครอยากทุกข์ ไม่มีใครปรารถนาอยากเห็นทุกข์ มีแต่ปรารถนาอยากพ้นทุกข์ ปรารถนาไม่อยากเห็นพบไม่อยากเจอทุกข์ อยากจะพ้นทุกข์ทุกคน อยากอยู่มีความสุขความสบายทั้งกายและทั้งใจ เรียกว่าอยากสบายกายสบายใจ ไม่มีใครอยากทุกข์กายทุกข์ใจ อันนี้เป็นเครื่องหมาย ยืนยันเรื่องกรรมที่พวกเรา พากันกระทำอยู่ แม้เราจะอยู่ที่ไหนแห่งหนตำบลใด บ้านใดเมืองใดก็แล้วแต่ แต่หากว่าเรานี้ ขอให้เป็นคนที่มีความภูมิใจในชีวิต ว่าเรานี้ได้มาเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ในร่างกายบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้ว ควรที่จะสร้างสมอบรมบุญบารมีนี้ให้แก่กล้า และให้ดีกว่านี้ ให้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดกว่านี้ ให้เป็นคนที่ มีสติปัญญารักษาตน ควบคุมดูแลตนฝึกฝนอบรมตนพยุงตน พัฒนาตนเอง เพื่อให้ตนเองนี้ เจริญรุ่งเรืองในชีวิต เป็นจุดหมายปลายทางในชีวิตของพวกเรา เหตุฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า <coughs> พระองค์จึงทรงสั่งสอนเอาไว้ ว่าวัชชานิกัมมานิเอตัมมังกลมุตตมัง คนทำการงานอะไรต่างๆนั้น ที่มันจะเป็นมงคล ในชีวิตของพวกเรานั้น อะไรจะเป็นมงคลในด้านการทำทางกายก็ดี อันสิ่งที่จะเป็นผลเป็นประโยชน์เป็นบ่อเกิดแห่งความสุขความเจริญเกิดขึ้น เหมือนเราจะทำอะไรต่างๆด้วยร่างกายของเรานี้ แม้จะทำอยู่ทำจินทำก่อสร้างอะไรก็ดีทำถนนหนทาง ขุดน้ำบ่อก่อศาลาก็ตาม ทานผ้าผ่อนทนสบายเครื่องนุ่งห่มรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันดูแลกันเป็นแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลอะไร ต่างๆช่วยเหลือกัน ตามกำลังความช่วยเหลือได้เราก็ใช้ร่างกายของเรานี่เอง เราได้มาแล้วเราต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ร่างกายนี่อย่าใช้ให้มันเสียประโยชน์ เหมือนบางบุคคลเขาใช้มันเสียประโยชน์ นี่เพื่อจะให้ร่างกายนั้นตั้งอยู่ในคุณงามความดี เพิ่นจึงให้พากันตั้งใจสร้างแต่สมมุติอบรมแต่คุณงามความดี ความดีนั้นก็คือว่า เราจะทำบุญดังได้กล่าวมานั้นทำความดีอย่างนั้นก็เป็นบุญ